อ่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ขอแนะนำการเรียนคอร์สของม.ต้นนะ ที่ม.ต้นเนี่ยเนื้อหาเนี่ย เราจะมีอยู่เล่มเดียวเล่มนี้เนื้อหาม.ต้น ซึ่งมันจะเป็นเนื้อหาที่รวมทั้งม หนึ่ง ม สอง ม สาม ที่แยกเฉพาะเคมีมาแล้ว เพราะถ้าสมมุติว่าใครจะเรียนเพื่อประกอบการเรียนในโรงเรียนนะฮะเรียนเล่มเดียวก็จบเลย ถามว่าคุณเรียนจากมไหน ก็คือมหนึ่งก็ได้มสองก็ได้ นะตอนนี้มสามก็ได้ได้หมดฮะนะเรียนร่วมกันได้เลยฮะเพราะว่าไล่ตั้งแต่พื้นจนกระทั่งสูงสุดของอันนี้ของมต้นนะฮะ แล้วถ้าสมมติว่านักเรียนจะสอบเข้า นะนักเรียนก็ตอนสุดท้ายตอนมสามนะตอนมสามก็มาเรียนตะลุยโจทย์ตะลุยโจทย์ไม่ควรเรียนตอนมหนึ่งเพราะว่ากว่าจะถึงเวลาสอบเราก็ลืมหมด แค่นี้เอง นะจบแต่ถ้าสมมุติว่าเราจะไปสอบโรงเรียนที่แบบค่อนข้างสอบเข้าไปยากนิดนึงถูกไหมยากนิดนึงอย่างโรงเรียนเตรียมมหิดลเควิทอะไรเงี้ยหรือใครที่ต้องการเรียน gifted นะฮะเพราะนี่คือเนื้อหามอต้นอย่างเดียวนะแล้วก็รวมมปลายไปด้วยที่แบบว่าค่อนข้างที่เราเห็นว่าสำคัญใส่ไปแล้วถูกไหมแต่บางครั้งมันยังไม่พอพอไม่พอเราก็จะเอาเนื้อหาที่เป็น ไอ เจ เอส โอ หนึ่ง ไอ เจ เอส โอ สอง นี่เป็นเนื้อหามปลายเลยนะฮะ อันนี้มมปลายครึ่งแรกนี่คือมปลายครึ่งหลังแต่ถามว่าเอามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมคงเป็นไปไม่ได้นะฮะเอามาประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเบสิกเพราะฉะนั้นถ้าใครเรียนอันนี้ไปเนี่ยก็จะรู้เนื้อหามปลายทั้งหมดเลยรู้แบบแต่ไม่ได้ลงลึกนะฮะนึกออกไหมฮะลงแบบพื้นฐานไว้หมดเลยเพราะเห็นเด็กจะเห็นสโคปแล้วและเด็กพวกนี้พอขึ้นมปลายพื้นฐานจะค่อนข้างดี เขาก็เห็นมาก่อนแล้วแล้วถ้าเราเรียนสองอันนี้เสร็จปั๊บเราก็มาเรียนตะลุยโจทย์ตอนสอบเข้าตอนมสามเช่นกัน เนี่ยก็แค่นี้ก็จบเนื้อหาของเอ่อที่จะเรียนมต้นซึ่งนักเรียนเลือกเองว่านักเรียนเป็นประเภทไหนก็เรียนให้มันตรงกับประเภทหรือถ้าไม่เข้าใจก็ถามเจ้าหน้าที่อีกคนเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยรู้หลักสูตรพวกนี้ดีแล้วก็อธิบายได้นะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ